แม่
450 บาทนะคะ
โยดา
โอ้
ว้ายน่ารัก
บอกแล้ว
จบเลย
บอกแล้วโยดา
น่ารักอ่ะ
ได้ละ
โอ้ย
รหัสอะไรนะ
อุ้ยน่ารักจริงอ่ะ
อี
C658
จุ่มละ 450 นะครับ
C cat 658 นะคะจุ่มละ450 บาท ของหนูเป็นโยดาจริงปะเนี่ย พี่นนท์นะ
เอาเราเอาเบาไหมเหรอ ก็อยากได้หุ่นไม่ใช่เหรอตกลงอยากได้หุ่นหรืออยากได้อะไร เฮ้ยน่ารักว่ะ
โอ้ยอุ้ยมีฐานด้วย
มีฐานด้วย
อุ้ยน่ารักมันชี้เหรอ
ชี้มันชี้ ปล่อยพลังจิตอยู่ นี่กำลังใช้พลังจิตอยู่
ส่งพลังจิตให้คนโอนตังค์
ลาลาลา
เอาสองตัวสองตัว
นะคะ 40หรือยัง
สองตัว
ยัง
เอาเบาๆนี่น่ะ
ซีเข็ดซีเข็ดซีเข็ด
ป้า
เหลือ7จุ่มสุดท้าย C cat 658
อุ้ย
เจ็ดจุ่มเลย
นิดเดียว
อุ้ย ทำไมรีบปิดไว
โอ้ย
ทำไมหน้าแปลกๆ
ขนาด
ทำไมแบบนี้
อ่ะ
<laughs> ทำไม
ทำไม
โยดาน่ารักอ่ะ
ปิดไวขนาดนั้น มันเป็นยังไง
อุ้ยมีฐานมาแล้วฐาน
อุ้ยตัวสูง
เป็นเหลี่ยมๆมาละมาละ
มาแล้ว
เอ้ย
เออได้เห็นไหมเบาไหมเออนี่อยู่ข้างในด้วยอ่ะ มีโยดาอยู่ข้างใน
โอ้ยแล้วไงมือแม่นยังอ่ะ
เออ น่ารัก
ทำไงอ่ะ
เบาไหม
พี่หมุนหมาเลยอะทำงั้น
อยากได้อะไรก็ได้
จริง
สะใจว่ะ ใจตัวหนึ่งเว้ย
เอาเยอะ
อ๋อก็ลงมาเสื้อเซ็กซี่
แล้วทำอะไรก็ได้ที่นี่
นอนปากเลย
มันไม่เซ็กซี่มันน่ากลัว
เออ
อีกตัวหนึ่ง
เอาอีกเริ่ม
เอาอีกแล้วดึงอีก
มือขึ้นแล้ว
พี่นนท์อัน
พี่นนท์ดึงออกยัง
ฮะ
ไหนโยดา
ยากแล้วเนี่ยอันเนี้ย
ออกอีกหนึ่งตัว
ทีนี้มันก็ต้อง
อันนี้รหัสอะไรบอกเขาไปยังอ่ะ
อันนี้ก็ต้องเบา C658 ครับ
อันเนี้ย
C658 นะคะ
450 บาท
กล่องจุ่ม Star Wars เหลือแค่5กล่องค่ะ
อันนี้ไม่ใช่
เออ จ้ะ
C658 ค่ะ
นี่เนาะ
C658 Star Wars นะคะ
แล้วถ้าไม่ใช่อ่ะพี่
อันนี้เป็น
ใช่
นนท์
ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยดูเบา
Pop Mart X กับ Disney นะคะ C658 นะคะ ราคา
450
450ครับ
450 บาท C658 4 อุ้ยน่ารักมาก
เป็น Star Wars Mandalorian นะ
เอ้าพี่นนท์ได้อีกแล้วเหรอ
C658 5จุ่มสุดท้ายค่ะ
ได้ตัวนั้น ได้ตัว ช่วย
C658 Star Wars นะคะ
ตัวถ้วยน่า รัก
Disney X Pop Mart
ได้
ไปละ
450 เองแก ได้งาน collab กันอะมีมูลค่านะ
ไม่ดูก่อน ไม่เสียตังค์หรือเปล่า
อ๋อก็ถือฟักทองเหรอหรือว่าถือ
ทำหน้า
แต่มันเปิดไฟมัน
อะไรอยู่อ่ะ
Pop Mart X Disney
สวยนะพี่
ไฟไหล
เอาละแสดงว่าไม่ใช่ละ
อุ้ยแดงเกินจริงนะไม่เดี๋ยวเวลาไฟดับไง
อะไรอ่ะ
อันนี้มันเปิดได้
C658
ขี่ไอ้นี่
ได้อะไรอ่ะ
อ๋อไอ้นี่
ที่
Mandalorian นี่แหละ
เสียบ้านเลยสิ
มันคือเสื้ออะไร
อ่ะอีก 5 นาทีนะคะ บูฟักทองคาเมโอเราจะกากบาทแล้วนะคะ
มันคือตัวเอกแน่ๆแต่มันขี่จักรยาน
ใช่ของมันหมดเลย
มันคือใครตัวดีหรือตัวเลว
ตัวดี
บูฟักทอง
เป็นตัวที่ช่วยนี่
รอหลุดนะคะ มีแค่ไม่กี่ตัวค่ะ
ช่วยโยดา
แม่น่ะพี่นนท์ พี่นนท์ ตัวเนี้ย
นะ
พี่พีทเล่นหรือเปล่า
เขาไม่เก็บ Star Wars
ใช่มันไม่เกี่ยว
เอา
เอามา
ทำรหัส
มีใครอยากได้ตัวนี้ไหมฮะ
ตัวนี้ก็น่ารักนะทุกคน
แต่มันก็น่ารักอยู่
ใช่ คุณจะมีไปอยากได้
ไม่กิน
มันน่ารักอยู่ Star Wars บางคนเขาชอบดูหนัง
มีความสุขก็ดีอยู่ละ C cat 658นะคะช็อต
ช็อต feel เลย
มีคนอยากได้เชื่อเนดีจริงๆคนเล่น Star Wars ไง
น่ารักออกตรง
กล่องว่าใช้ไม่ยาก
ลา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 
จริง
อันนี้อาจจะเป็น อีกตัวปะไม่เมื่อยังเหลืออีก5จุ่ม
ทัน
เป็น 4
เอาละเอาละเอาละ
โอ้โห
450 บาท
เฮ้ยมันตอนแรกมันมีกี่อันนะคะ
เก้า กล่องหนึ่งใช่ไหม
9 1 9 9 2 18 18พี่นนท์1หนู 2 3ก็เป็นเท่าไหร่
สี่ รวม
สี่ไง
4ก็ต้องเหลือเท่าไหร่
14
เอาถูกแล้ว14
มีคนอยากได้ รหัสอะไร
ใคร ไม่มีใครพูดสักคำเลย
มีนี่คอมเมนต์มาเป็น10หนูดูอยู่ในจอ
อุ๊ยได้แล้ว ไป
เฮ้ย
ขิงวะ
ได้เฉย
จบ
อุ้ย
เบาไหม
อุ้ย
นี
ครบ
่
น่ารักอ่ะ
สบายใจนะ
ยิ้มละ
เรื่องเงียบ
ไม่ต้องดึงแล้วค่ะโอ้โหสะบัดตะโอ้โหกับปิว
C cat 658นะคะ
แต่น่ารักอ่ะอ๋อมัน
450 บาท
น่ารักมาก
เป็น
เท่านั้น
งานดีมาก
เบบี้อ่ะ
เหนือเมฆเหมือปรากฏการณ์ที่แบบดาวล้านดวง
โอ้โห
180,000 พันดวง
มาหมดคำสร้อย
F กันไม่ทันเลยอะ
สุดๆ
เรียกว่าคำสร้อย
คำสร้อยคำเสริม
Baby TV 3มีเยอะแยะอุ้ยทำไมแอร์เปิดแอร์บ้าเลยนะร้อนขนาดนี้คุณน้า
อุ้ยนี่ไง V3 เนี่ย
เอาละ
กล้าจะร้อนหนาว
นี่ไง V3 V3
อ่ะ อีก3 นาทีนะคะ
C240
รหัสบูฟักทองใครยังไม่ไปดูดีกว่า C6
นี่เบบี้ที V3
กากบาท